การแบ่งพลังงานเหมือนแต่ก่อนเงี้ยนั่งโฟกัสใน Facebook ในอะไรอย่างเงี้ยบูลองพูดประเด็นเมื่อกี้ให้ฟังหน่อยว่าที่เราคุยกันว่าแบบการแบ่งแรงมาทำอ่ะ
อ๋อ เมื่อก่อนอะบู Facebook อย่างเดียวแบบ 3 ปีนี่ปีย่างเข้าปีที่4
อืม
3เกือบ4 ปีคือ Facebook ส่วนตัวแล้วก็สร้างเพจไม่ว่าจะเป็นเพจสร้างตัวตนเพจขายของก็ทำคือโฟกัสตรงนั้นมันขายดีในช่วงแบบแรกๆรอมันมีข่าวว่าFacebook ลด lead อันนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่ายังไม่ตื่นตัวนะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันคนติดตามอยู่แล้วฉันใส่ใจในคอนเทนต์ก็คือไม่ได้เชื่อในเรื่องของการที่แบบว่าเฮ้ย
อ่ะ
lead มันลดลงอะไรเงี้ยเพราะว่าของตัวเองอ่ะมันไม่ค่อยลงเท่าไหร่แล้วก็ยังขายได้อยู่แต่ปีเนี้ยคือแบบ
ยอดมันยังโอเคอยู่ว่างั้นเถอะ
บอกเลยว่าเละเทะแล้วก็บ้งมากรู้สึกเลยว่าเฮ้ยยอดขายปลีกน้อยมากๆคือบางวันแทบจะไม่มีจาก Facebook ส่วนตัวก็เลยเปลี่ยนเป็นอ่ะโอเคไปยิง
อืม
ad อย่างเดียวบ้างคิดว่าIG ก็ไม่ถนัดแล้วก็ยิ่ง TikTok เองเต้นอะไรก็ไม่รู้ทำไม่เป็นจุดเริ่มต้นเลยรู้สึกว่าอย่าง
อืม
Facebook มีข่าวเอยเรื่องอะไรยังไงเอยเนี่ยคือบูรู้สึกว่าธุรกิจเราอ่ะมันอยู่ในความเสี่ยงมากๆที่ยึดติดกับ Platform เดียวเพราะว่าเราอยู่นี่อย่างเดียวเลยกลัวว่าแบบ Facebook เขาจะถอนออกจากประเทศไทยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยขึ้นจริงๆแล้วมาวิเคราะห์ความเสี่ยงของธุรกิจเราอ่ะเอ้ยเราเสี่ยงมากเลยนะเราอ่ะยึดติดกับ
เออๆๆ
Platform เดียวเลยเรามีตัวตนใน
อืม
Facebook คนติดตามเฟซเราก็จริงคนติดตามเพจเราก็จริงแต่เราไม่มีที่อื่นเลยก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่พยายามมองหา Platform อื่นๆนะคะ